สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ ประวัตินักปรัชญาพีทาโกรัส ดังนี้ค่ะ พีทาโกรัสเกิดเมื่อประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนคริสตกาล เมืองซามอส ปัจจุบันอยู่ในประเทศกรีซ เป็นบุตรชายของพีทาอิตและเนชาคัส พีทาโกรัสเป็นนักคณิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงมาก จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์เชื่อว่าพีทาโกรัสมีอายุอยู่ในราว ห้าร้อยแปดสิบสอง ถึง ห้าร้อย ก่อนคริสตกาล พีทาโกรัสเป็นนักคณิตศาสตร์ชาวกรีก เกิดขึ้นที่เกาะซามอสแห่งทะเลเอเจียน ใกล้กับเอเชียไมเนอร์ ท่านเป็นผู้มีประสบการณ์และได้รับความรู้จากการเดินทางไปอียิปต์และบาบิโลเนีย ในขณะที่ศึกษาในประเทศอียิปต์ พีทาโกรัสพบว่าชาวอียิปต์ใช้เชือกที่มี สิบสาม ปม ล้อมรอบไม้สามอัน ซึ่งปักอยู่บนพื้นที่นารูปสามเหลี่ยม ที่เกิดจากการใช้เชือกที่ล้อมรอบไม้สามอัน นั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก พีทาโกรัสเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะของนักคณิตศาสตร์ ผู้คิดค้นสูตรคูณหรือตารางพีทาโกเรียน และทฤษฎีบทในเรขาคณิต สิ่งสำคัญและถือได้ว่าทฤษฎีของพีทาโกรัสมีชื่อเสียงคือ ความสัมพันธ์ของด้านสามด้านของสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งความรู้นี้มาก่อนแล้วกว่า เจ็ดร้อย คริสตศักราช แต่การนำมาพิสูจน์อ้างอิงและรวบรวมได้กระทำในยุคของพีทาโกรัส เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพีทาโกรัสและสาวก เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์ที่มีความสัมพันธ์กับธรรมชาติหลายอย่าง โรงเรียนของพีทาโกรัสมีผู้ให้ความสนใจส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจำนวนมาก ทั้งพระมหากษัตริย์ ขุนนางราชสำนักและพ่อค้า คหบดีที่มั่งคั่ง ผู้ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนแห่งนี้ได้มีการตั้งชุมนุมโดยใช้ชื่อว่า ชุมนุมปีทาโกเรียน ซึ่งผู้ที่จะเข้าสมัคร ชุมนุมพีทาโกเรียน จะต้องมีความรู้ทางคณิตศาสตร์เป็นอย่างดี อีกทั้งจะไม่เผยแพร่ความรู้ด้านคณิตศาสตร์ ให้กับผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกชุมนุมพีทาโกเรียน แนวคิดที่สำคัญของพีทาโกรัสและสาวกคือ หลายสิ่งหลายอย่างสามารถอธิบายให้เข้าใจได้ด้วยคณิตศาสตร์ ทำให้การพัฒนาทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง พีทาโกรัสและสาวกได้ทำการพิสูจน์ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์หลายเรื่องและต่อมาทฤษฎีเหล่านี้เป็นรากฐานของวิทยาการในยุคอียิปต์ ค่ะสำหรับผลงานของพีทาโกรัส หนึ่ง สร้างสูตรคูณหรือตารางพีทาโกเรียน สอง ทฤษฎีบทเรขาคณิตที่ว่า ในรูปสามเหลี่ยมมุมฉากใดๆ กำลังสองของความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากเท่ากับผลบวกกำลังสองของความยาวของด้านประกอบมุมฉาก สาม สมบัติของแสงและการมองวัตถุ และ สี่ สมบัติของเสียงค่ะ ค่ะ สรุปพีทาโกรัส พีทาโกรัสประมาณ ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีถึงประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ปีก่อนคริสตกาลกรีก เป็นนักคณิตศาสตร์และนักปราชญ์ชาวกรีกโบราณ เป็นที่รู้จักในนามเจ้าของทฤษฎีบทพีทาโกรัสรูปนูนต่ำของพีทาโกรัสบนเหรียญ พีทาโกรัสได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งตัวเลข พีทาโกรัสไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อคณิตศาสตร์ เขายังได้สร้างสรรค์ความคิดหลายอย่างให้กับปรัชญาและศาสนา ในปลายศตวรรษที่ หก ก่อนคริสตกาลถึงทุกวันนี้ค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอประวัติของนักปรัชญาพีทาโกรัส ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ